นะคะ ทุกคนคะปีมังกรฟังให้ดีนะคะปีมังกรเริ่มตั้งแต่เมษายนสิ้นเดือนเมษายนนะคะคนที่เกิดปีมังกรฟังนะคะ ธุรกิจของคุณ จะรุ่งจะเริ่มมีแวว คุณจะเริ่มมีกระแส ความปังความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรือง หรือมีสัญญาณบางอย่างบอกว่า คุณได้อะไรฟุกฟุก สัญญาณบอกว่าอยู่ๆสามีเปย์อยู่ๆคุณถูกหวยจากไม่เคยถูกหรือสัญญาณบอกว่าคุณเก็บเงินได้100เก็บเงินได้20 บาท ทุกอย่างจะเป็นสัญญาณมาตั้งแต่เดือนมกราคม แต่คนราศีมังกรคะ ปลายเดือน ต้นเดือนเดี๋ยวนึกก่อนนะมกรากุมภาอันนี้อ่ะทุกคนคะ ประมาณเมษายนปลายนะคะปลายเมษายนนะคะ ปลายนะคะไม่ใช่ต้นเมษานะปลายเมษายนคุณจะเห็นอะไรเป็นกอบเป็นกำคุณจะเห็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย อยู่ๆมีคนมาให้คุณเป็นนายหน้าขายที่ดินเฮ้ยอยู่ๆคุณได้มีแววว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วประมาณปลายเมษาหรือต้นพฤษภาคุณได้เลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ได้ขึ้นเงินเดือนแน่นอนฟันยับ นะคะงานดีเงินเด่น รับประกัน แล้วที่สำคัญลุยแล้วรวยค่ะมังกรต้องลุยนะคะปีนี้ลุยแล้วรวยคุณจะได้รับช่องทางใหม่ๆอย่างเช่นไม่เคยขายอสังหาอยู่ๆก็มีคนมาชวนเป็นนายหน้าซะงั้นหรือไม่เคยขายออนไลน์เลยอยู่ๆเฮ้ยทำไมฉันอยากขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะเมื่อคุณเจอสัญญาณพวกนี้ จำไว้เลยเขาเรียกว่า สัญญาณพลิกดวงชะตา จำไว้นะคะกากบาทไว้เลยค่ะคนเกิดปีมังกรนะคะเมื่อคุณเจอสัญญาณอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าสัญญาณพลิกดวงชะตาเพราะฉะนั้นปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาเตรียมรวยเตรียมปังเตรียมตังเข้าไม่หยุดฟันยับนะคะ